ครับก็สวัสดีนะครับยามบ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอ นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้มา นำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ขนาด ความยาวนะครับ อยู่ที่7 นิ้วนะครับ ครับ เป็นมีด นะครับ พกง่ายนะครับใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนนะครับ เป็นมีด ขนาด7 นิ้วนะครับยาวรวมด้ามนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่นะครับ เรามาดูนะครับ มีดเล่มแรกกันนะครับนี่นะครับความเก่านะครับ ให้สังเกตที่เนื้อไม้นะครับนี่นะครับ ไม้จะออกเหี่ยวๆยุบๆย่นๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มีดเล่มนี้ได้เดิมๆนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของนั้นเขารักษาเก็บอย่างดีนะครับ มีดเล่มนี้ได้มาจากแถวแถวหนองโพนะครับ หนองโพนะครับ ตาคีแถวนั้นแหละครับ นะครับ ชาวบ้านแถวแถวใกล้ๆหนองโพนะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับดูครับความเก่านะครับ อายุ นะครับ เกือบ100 ปีนะครับจนต้องมีนะครับ ขาบใครเข้าไปอุดนะครับ ในร่องนี้นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้ได้ความเดิม ครับเก่าเก่าแต่เดิมๆนะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ที่ช่างรัดไว้นะครับ หวายเดิมนะครับ90 กว่าปีเขาเก็บรักษากันมานะครับ อย่างยาวนานนะครับ ดูครับการเข้ากลั่นมีดนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กหล่อดำอย่างดีนะครับสนิม ไม่กินเลยนะครับ มีแต่คราบไคลนะครับเข้าไปเกาะนะครับ ดำ ดูครับ ที่ผมบอก หลายคลิปหลายครั้งนะครับว่า ในดำมีดนี้นะครับ จะมีมวลสารต่างๆนะครับ เขาก็เอาเข้าไปในนี้ในร่องในรูนี้นะครับ แล้วก็เอาข้างอุดอีกทีนึงนะครับแล้วก็ เผาไฟแล้วก็เอาลนไฟแล้วก็แดงๆแล้วก็ยัดลงไปนะครับ ก็เลยนะครับ นานๆเข้ามันก็เกิดรอยแตกรอยลั่นอย่างนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องไปใส่ปอกนะครับ จะได้ไม่ร้าวไปต่อไปนะครับ แต่อย่างนี้ก็ถือว่า ยังไม่เสียหายอะไรนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นะครับ ผงมวลสารอยู่ในนี้นะครับ เราไม่ต้องไปหาเล่มใหญ่ก็ได้นะครับ เล่มน้อยๆอย่างนี้นะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นก็เหมือนกันนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ ไปไหนมาไหน นะครับ พกใส่กระเป๋านะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับ คุณผู้ชายก็ใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับ หรือว่าสมัยนี้นะครับ คุณผู้ชายก็ สะพายกระเป๋านะครับ เยอะนะครับ สวยครับมีดเล่มนี้นะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ความสวยงามภายนอกนะครับ ดูกันแล้วนะครับ เราก็มาดูความสวยงามภายในกันนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงห์นะครับ ลายน่องสิงห์ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงห์ของช่างฉิมนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นลายมือก็รู้เลยนะครับ ว่าเป็นของช่างฉิมนะครับ จุดสังเกตตรงนี้นะครับ ของช่างฉิมนะครับ สวยงามนะครับ ตอกแบบลึกๆ สื่อตัวใหญ่ๆนะครับ ดูครับ ตอกลายเหล็กอย่างดีนะครับ สนิมไม่กินนะครับ นี่นะครับ คราบไคลนะครับ เจ้าของเขาทาน้ำมันรักษาอย่างดีนะครับ ดูครับ ลายกนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามครับ ชัดเจนนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ ออก นวลๆเหลืองๆนะครับ ผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ เหล็ก น้ำพี้ เหล็กตะปูสังฆวานร อะไรพวกนี้นะครับ เหล็กจึงมีอาถรรพ์นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เปิดคมไว้นะครับ คมนะครับ หั่นอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ลายกนก นะครับ กระดูกงูชัดเจนนะครับ กระตอกด้วยมือนี่ก็ต้องมีรอยเกินรอย อย่างเงี้ยครับ นะครับ ในร่องเลือดนะครับ ดูครับคาบไคลเข้าไปนะครับ เกิดธรรมชาตินะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้ดูครับ การเข้าข้างแห้งๆนะครับ แห้งๆเลยนะครับข้าง นะครับ ฝั่งนี้ก็ลายน่องสิงเหมือนกันนะครับ ที่เป็นลอยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เนื่องจากว่า เขาตีขึ้นมาได้รูปแล้วนะครับ ก็ใช้กบใสเหล็กนะครับ ใสนะครับ ให้เสมอแล้วก็ขึ้นแฮนด์เมด ตอกลายนะครับ นี่นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ พกไปไหนมาไหนสะดวกปลอดภัยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ชาวบ้านหนองโพนะครับเขาเก็บรักษากันมา อย่างยาวนานนะครับ อำเภอหนองโพแถวนั้นแหละครับ สวยงามนะครับ ที่สำคัญก็ได้มาจากแถวๆวัดหนองโพเยอะนะครับ ไม่ว่า มีดรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่น เก่านะครับ แบบนี้ถือว่ายุคต้นๆของช่างนะครับ แต่ว่ายังไม่มีแม้นะครับ ยุคต้นของช่างนะครับ ฝีมือฉะฉานเหลือเกินนะครับ ช่างท่านนี้ดูครับการตอกชัดเจนนะครับ สิวตัวใหญ่ๆนะครับ ตอก นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ ดูครับในร่องเลือดนะครับ สนิมคราบไคลนะครับ ขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ ดำไม้ฝักไม้นะครับ ที่ช่างสร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อนะครับ ก็ มีดดำไม้ฝักไม้แบบนี้นะครับ จึงมาถึงยุคกลางนะครับ ถึงออกรูปแบบ นะครับ ขึ้นมาเป็นแม่เงินแม่ทองแม่นาคนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ มีเสน่ห์มากนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยจริงนะครับ ดูครับ คราบไคลขึ้นมานะครับ เจ้าของเดิมเขาเก็บรักษากันนะครับ ขอให้ได้พุทธคุณของหลวงพ่อนะครับเขาจะเก็บรักษากันอย่าง ทนุถนอมเลยนะครับ ไม่ให้ใครรู้จักด้วยนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือรุ่นหลังๆนะครับเอาออกมานะครับ รุ่นคนเก่าๆนั้นเจ้าของเดิมๆนั้น นะครับเขาไม่อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ครับ เฉพาะใบนะครับ เรามาดูกันนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ7 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนี่ก็ นะครับ เฉพาะใบนี่ก็ 3 นิ้ว 4 นิ้วเกือบเกือบ 4 นิ้วนะครับ ใบเกือบเกือบ 4 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ก็ เท่ากันนะครับ7 นิ้วเหมือนกันนะครับ มีจุบเดียวกันนะครับดูครับ เหล็กชนิดเดียวกันนะครับสนิมไม่กินนะครับ อันนี้ผมมาถูออกนะครับถึงได้ เห็นเนื้อไม้อย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับอันนี้ก็ได้ของเดิมๆเหมือนกันนะครับหวายเดิมนะครับ ไม่แพ้กันนะครับ มีจุดเดียวกันนะครับ90 กว่าปีเหมือนกัน นะครับ ที่อย่างนี้ก็คือ มันกอบแก๊บกอบแก๊บผมก็เลยเอากาวทาไว้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับก็เก่าเก็บเหมือนกันนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับคู่แฝดเลยนะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ ได้มาใหม่ๆนะครับสนิม กินมันดึงไม่ออกนะครับขยับไปขยับมาตัวนี้มันเปิดขึ้นผมก็เลย เอากาวแปะไว้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ช่างเดียวกันหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของช่างสอนนะครับ เล่มตะกี้นี้เป็นของช่างชิมนะครับ คนละช่างกันนะครับสองท่านนี้แหละครับ ที่ตีมีดส่งให้ทางวัด นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ สองช่างนี่แหละครับช่างสอนช่างชิมนี่แหละครับ นะครับ สวยงามนะครับมีจุบเดียวกันนะครับ คนละลายนะครับอันนี้ลายเสมาใบโพนะครับ ตะกี้นี้ลายน่องสิงนะครับ นี่นะครับสวยครับดูครับ ความ ปราณีตนะครับ ตอกนะครับ สิ่วตัวนั้นหนาเหมือนกันนะครับ ตอกโป๊กโป๊กความชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ได้มาใหม่ๆ สนิมกินเคลอะเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สนิมนะครับ มันเป็นคราบไคลที่เกาะขึ้นมานะครับ ผมก็ขัดนะครับ จนเห็นร่องเลือดนะครับ นี่นะครับ เห็นร่องเลือด เห็นผิวเหล็กนะครับ นะครับ สวยครับ มีดเล่มนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เล่มไหนก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ดูครับ การเข้าคลั่งมีดนะครับ ชิดๆ แน่นๆ เหมือนกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยครับ ทั้งสองเล่มนะครับ ใครสนใจเล่มไหนนะครับ ลายไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ คนใหม่ๆ นะครับ เอามีดอย่างนี้นะครับ ไปดูก่อน ไปเป็นครูนะครับ นะครับ ว่าเหล็กเก่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าเป็นยังไงนะครับ ช่างยุคต้นๆ นั้นนะครับ เป็นยังไงนะครับ เราค่อยมาศึกษาช่างยุคกลางต่อไปนะครับ สองเล่มนี้เป็นมีดของยุคต้นนะครับ ใครสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ นะครับ สองช่าง สองลายนะครับ สองรูปแบบนะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ เราก็มาดูนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเขี้ยวเสือนะครับ เขี้ยวเสือนะครับ มาแกะเป็นรูปเสือนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวนะครับ ไม่ใช่กระดูกนะครับ นี่นะครับ ความฉ่ำของเขี้ยวนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ เสือตัวนี้นะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ เสือของหลวงพ่อเฮงนะครับ แห่งวัดเขาดินนะครับ อำเภอเก้าเลี้ยวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เสือตัวนี้นะครับ นะครับ หลวงพ่อเฮงนั้นนะครับ นะครับ ได้บวชที่วัดนี้แหละครับ นะครับ วัดเขาดินนะครับ เมื่อยังเยาว์วัยนั้นนะครับ นะครับ ท่านก็ได้ศึกษาวิชานะครับ กับหลวงพ่อคนก่อนนะครับ นะครับ ศึกษาวิชานะครับ หลวงพ่อเฮงเกิดมานะครับ ท่ามกลางความครอบครัวยากจนนะครับ ครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นชาวไร่ชาวนานะครับ หลวงพ่อเฮงเกิดขึ้นมานะครับ ครอบครัวก็เลยเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ หลวงพ่อนั้นก็เลยตั้งชื่อว่าชื่อเฮงนะครับ เติบใหญ่ขึ้นมานะครับ 6-7 ขวบท่านก็ได้ไปเรียนหนังสือที่วัดนะครับ สมัยนั้นนะครับ เรียนหนังสือที่วัดนะครับ ไม่มีโรงเรียนนะครับ หลวงพ่อก็สอนวิชาต่างๆ ให้นะครับ ดูครับ เขี้ยวเสือนะครับ หลวงพ่อเฮง วัดเขาดินนะครับ จนอายุครบบวชนะครับ ท่านก็ได้บวชนะครับ แล้วก็ศึกษาวิชานะครับ เดินธุดงค์ไปในป่านะครับ ตามตะเข็บชายแดนต่างๆ ไม่ว่าลาว พม่า เขมรนะครับ ท่านก็เก็บนะครับ พวกเขี้ยวเสือ พวกงาช้างอะไรครับ ใส่ถุงย่ามนะครับ เดินธุดงค์รอนแรมไปเรื่อยๆ นะครับ เจอเขี้ยวเสือท่านก็เก็บมานะครับ เจองาช้างที่มันต่อสู้กันนะครับ ท่านก็เก็บมานะครับ เอามาไว้วัดนะครับ ต่อมาท่านก็เดินไปนะครับ หลายครั้งนะครับ เก็บมาไว้นะครับ จนครั้งสุดท้ายท่านก็เดินธุดงค์แล้วก็กลับมาที่วัดนะครับ หลวงพ่อองค์เก่านะครับ แต่ได้ไม่อยู่นะครับ ชาวบ้านก็เลยนะครับ นิมนต์ให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับ อยู่วัดนะครับ แล้วก็ดูแลทั้งสองวัดเลยนะครับ ทั้งวัดเขาดินด้วย แล้วก็วัดฝั่งตรงข้ามคือวัดมหาโพธิ์นะครับ เป็นเจ้าอาวาสทั้งสองวัดนะครับ ดูแลคนละฝั่งแม่น้ำปิงนะครับ อยู่ว่างๆ ท่านก็เลยนะครับ ไม่ได้ไปไหน เดินธุดงค์ไม่ได้ไปไหนก็เลยเอาเขี้ยวเสือมั่ง งาช้างมั่งนะครับ มาแกะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ นะครับ ที่ท่านเดินธุดงค์ไปเจอนะครับ ไม่ว่าจะเจอเสือเจอช้างนะครับ ไม่ว่าจะเจอสิงห์ ไม่ว่าจะเจอกระต่าย เจอหมู เจอสัตว์หลายอย่างนะครับ ท่านก็แกะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ขึ้นมานะครับ ท่านญาติโยมท่านนะครับ ก็มาทำบุญทำที่วัดนะครับ ท่านก็แจกแจกไปนะครับ จนเกิดปาฏิหาริย์นะครับ นะครับ จึงเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมานะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ ยิงแทงกันไม่เข้านะครับ ยิงไม่ออกนะครับ นี่นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ นะครับ เนื่องจากหลวงพ่อเฮงนะครับ แกะด้วยมือของท่านเองนะครับ นะครับ ส่วนมากนะครับ พอแกะเสร็จนะครับ ท่านก็จารไว้นะครับ จารไว้บนใต้ฐานนี้นะครับ นี่นะครับ รอยจารทั้งนั้นเลยนะครับ ใต้ฐานนี้นะครับ รอยจารเต็มเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเอากล้องดูนะครับ มันจะชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากล้องโทรศัพท์ กล้องนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ นะครับ ดูก่อนนะครับ ว่าจะชัดไหมนะครับ อยากให้เห็นกันชัดๆ นะครับว่านะครับ รอยจารนี่ครับ พอเห็นลางๆ นะครับ นะครับ รอยจารตรงฐานนะครับ นี่นะครับ ดูครับ รอยจารเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เต็มฐานเสือเลยนะครับ นะครับ รอยจารนะครับ เต็มเลยนะครับ ไม่เห็นนะครับ เนื่องจากอากาศไม่ค่อยดีนะครับ นะครับ นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ดูด้วยตาเปล่านะครับ นี่นะครับ ตะแคงตะแคงหานะครับ อยากจะให้เห็นรอยจารนะครับ นะครับ เรียกว่านี่นะครับ รอยจารรอยมือหลวงพ่อเฮงนะครับ จารไว้บนนี้นะครับ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ เข้าดงเข้าป่านะครับ รับรองพวกสัตว์มีพิษต่างๆ นะครับ มีเขี้ยวเล็บต่างๆ จะได้เกรงกลัวเกรงขามนะครับ เนื่องจากนะครับ หลวงพ่อเฮงท่านลงมือนะครับ ทำเอง แกะเอง จารเองนะครับ แจกจ่ายให้กับญาติโยมช่วงนั้นนะครับ นะครับ ดูครับ เสือหลวงพ่อเฮงนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งงานะครับ เอามาแกะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเขี้ยวเสือนะครับ เอามาแกะเป็นรูปเสือนะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ เสือประกบเหยื่อนะครับ เสือประกบเหยื่อนะครับ ดูครับ สวยงามครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้น่าดูโยมคงกระพันนะครับ ผู้มีอำนาจวาสนาเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ครอบครองนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ผ่านไปหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้นะครับ เสือแล้วเราก็มาดูสิงห์นะครับ สิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สิงห์สามขวัญนะครับ นี่ อันนี้เป็นงานะครับ ตะกี้นี่เป็นเขี้ยวนะครับ อันนี้เป็นงานะครับ งาช้างนะครับ เอามาแกะเป็นรูปสิงห์นะครับ เรียกว่าสิงห์สามขวัญปากเจาะนะครับ รุ่นนี้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ใครสนใจเสือก็โทรมา สนใจสิงห์ก็โทรมานะครับ นะครับ สนใจมีดหมอเทพสตราของหลวงพ่อเดิมก็โทรมานะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ นะครับ ใครที่ว่าเข้ามากันใหม่ๆ นะครับ เห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับไว้นะครับ เพื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปนี้นะครับ นะครับ ก็ขอจบนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ